เสียงใหม่เพราะจัง
โอเค สวัสดีครับคนดูทุกคน ตอนนี้เราพามาดูงานสายบันเทิง 420 นะครับ กับรุ่น
นี่ King of Honda นะครับ เพื่อนผมลงเอง ปี18กุมภาพันธ์แล้วก็ R ปี18
เราพามาดูตัวพันนะครับของสาย Honda ครับ จะมีแทรกมา 650F คันหนึ่งนะครับ ที่ทำการ modify เครื่องมาแล้วนะครับ
เสียงเดินเพราะดี
ไปดูกันนะครับ งานนี้นะครับเจอยูทูบเบอร์คนดังด้วยนะครับ กับน้องสไปเดอร์ X1 นะครับ
3R เลยเหรอ อยากเจอพอดีเลย 3R รถของพวกเราเหรอ 3R เนี่ย
ใช่ใช่ ของพี่โก้พี่โก้
มีมากี่คันครับ 3R เนี่ยมากี่คัน
มาคันเดียวมาคันเดียว
วิ่งได้เท่าไหร่คันเนี่ย
คันนี้ยังไม่รู้เนี่ยครั้งแรก
อ๋อลองเลย
รถโนหนึ่งเอเชีย
โอ้ ฮะใครนะ
โนหนึ่งเอเชียไง
อ๋อคนที่หล่อๆนะแล้วเจ้าของรถอยู่ไหนอ่ะ
กำลังมา
อ๋อ ผมเพิ่งแอดเพจเข้าไป คนที่ขี่ V4 นะใช่ไหมพวกเขามีหลายคันนะ โอ้ ใช่พี่นัทปะ นั่งอยู่ ใช่พี่นัทปะ
ใช่ครับพี่นัทครับ
โอ้พี่นัทขับเองเลยเหรอ
ขอไล่เหนียวเหนียวนะ
โอ้หนึ่งเอเชีย ครับ เป็นไงบ้างครับนักแข่ง
ดีครับ
ต้องได้ถ้วยกลับบ้านแล้ว
อย่าเลย
ต้องได้ มีไม่กี่คัน
8
ฮะ8 คันเลยเหรอ
ต่อแถวเต็มเลย
นายรู้จักนู่นหนึ่งเอเชียไหม
อะไร
รถคันนี้ ที่ขี่ B4 อ่ะคนหล่อๆอ่ะ อันนี้ช่างนัดเป็นคนขับ นะ เดี๋ยว เอาสนุกเอาประสบการณ์เดี๋ยวได้เวลารถก็รู้แล้ว ไปโอเค
ใครที่เพิ่งมานะครับหรือว่าเพื่อนกำลัง
ไปได้วันสวัสดีครับไปได้วันใช่ไหม
ทะเบียน
จำผมได้เปล่า
จำได้ครับ
ไหนว่าจะซื้อเวฟอ่ะ
อันนี้เป็นงาน
โอ้
เหงาอ่ะไม่มีรถอ่ะ
น้องเพิ่งขายทิ้งไปเสียดายจะเอารุ่นไหนต่อครับเนี่ย
จะเป็นตัวไหนต่อ
V4 V4
เวฟแต่ง
เฮ้ยเปลี่ยนสายเลย นี่รถ3R เลยเฮ้ยอุ้มไป เอาใจช่วยครับ
ปกติทุกปีเนี่ยเราจะจัดแยกนะครับ
คนดังครับคนดัง
ปกติก็จะจัดเขาใหญ่บ้างต่างจังหวัดบ้างครับ
สวยนะ
นี้งานกิจกรรม
คนดัง
ค่อนข้างเยอะนะครับเราก็จะพยายามมัดรวมกันให้ได้มากที่สุดแล้วก็อยากให้ทุกคนมาร่วมกิจกรรมดีๆของสายบันเทิงนะครับไม่ว่าคุณอยู่กลุ่มไหนนะครับมาร่วมกันนะครับมาร่วมสนุกกันสายบันเทิงเรามีกิจกรรมดีๆ
รถของ Spider X1 นะครับ
ทั้งปีนะครับ มีของรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านแน่นอนนะครับผมโอเคครับพี่แม็กซ์ตอนนี้แท็กเรียบร้อยแล้ว ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ
วันนี้มี 2R มา 2 คันนะครับเป็น Spider X1 แล้วก็รถของ เอเชีย มือหนึ่งเอเชีย
ขอว่าอนุญาต
2R แดกแน่ๆเลยงานนี้
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเราอาจจะ
ผมต้องโดน 2R แดกแน่
พักพวกกันพักพวกกันเดี๋ยวบอกให้ล้มมวย
ๆฮะ
พักพวกผมเดี๋ยวบอกให้ล้มมวย
เนี่ยเขาต้องแดกผมแน่ๆเลยพี่
ล้มมวยล้มมวย <laughs> อยู่ก็เจอคนดัง รถทำอะไรมาบ้างครับเนี่ยนี่ทำ
เดิมครับพี่ไม่มีอะไรเลย
ท่อก็เดิมเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ มีแต่
friendly เหมือนเดิม friendly เหมือนเดิม เดี๋ยวเราแข่งเลยดีกว่า
ขอน้ำแข็งด้วยครับผม
อยู่ที่แมทนะครับ พวกเราลงกันขึ้น
ทีมของฮอนด้าครับ 9.8 โอ้โห
CB 650F คันนี้นะครับเป็นของสำนัก 99 Remap นะครับที่ผมไปจูนรถมานะครับ คนนี้เป็น tuner นะครับที่ใช้ blower เป่าลมเมื่อกี้นะครับช่างจูนเลยนะครับคนนี้ CB คันนี้นะครับตามที่สอบถามเข้ามานะครับมีการขยายลูกสูบนะครับแล้วก็ใส่แคมแต่งเข้าไปนะครับเป็นรถของคุณฟุ้งนะครับ ไปดูกันครับรถชาวสมุทรปราการจะวิ่งแรงแค่ไหนครับ มาดูรถของพี่นูหนึ่งเอเชียนะครับขับโดยช่างนัทนะครับ CBR 1000 RR Firebase นะครับตัว 3R ของเราครับคันนี้มีการปรุงแต่งมาแล้วนะครับบอกมาเลยครับแรงระดับ 9 วินะครับไปดูกันนะครับจะวิ่งได้เวลาเท่าไหร่นะครับช่างคนนี้เขาจูนเองขับเองนะครับโคตรสุดนะครับ
9.6 โอ้ 9.679 3R แรงนะครับ 10.8
พามาดูรถของสกายนะครับ รถของทีมงานเราเองครับ CBR 1000 Triple R นะครับ ปี 2018 นะครับ ไปดูกันนะครับว่าสกายจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ เป็นการวิ่งแข่งครั้งแรกในการลงสมัครแข่งนะครับคันนี้ King of Honda นะครับ รุ่นนี้ก็จะมีรุ่นคลาส600 เข้ามาปนๆด้วยนะครับ เป็นการวิ่งของ CBR 650R นะครับ คันนี้บอกเลยนะครับ เคยวิ่งได้ระดับ 10.9 นะครับ ถือว่าค่อนข้างแรงนะครับคุณดู จัดทรงมันค่อนข้างสวยนะ สีดำล้อเขียวนะครับ คาดสติกเกอร์สีเขียวนะครับ เป็นรถของสำนักร้านนี้เหมือนกันนะครับซิเทคนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ไปดูกันนะครับเจ้าของร้านขับเองนะครับคุณดู
ไปได้วันครับไปได้วัน รถคนดัง
มาดูนะครับ Spider X1 นะครับลองขับ CBR 1000ครั้งแรกของเขานะครับที่สนามคลอง5นี้นะครับ น้องเขาอาจจะตื่นเต้นสนามนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เรามาดูกันนะครับ
ฟาวครับ ออกตัว
จุดนี้ถือว่าฟาวครับเวลาจะไม่วิ่งนะครับ เพราะว่าออกก่อนที่จะไฟเขียวที่จะลงมานะครับคุณดู
โอ้ปวดขาแล้ว 9.7 โอ้แรง
มาดูอีกลำนะครับ CBR 1000 Triple R โน1เอเชียนะครับขับโดยช่างนัดจูนเนอร์นะครับกับทีมงานคุณภาพนะครับ คันนี้ครับปรุงแต่งมาเรียบร้อยนะครับแฟดจูนไล่ข้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ระวังโดนเซ็นเซอร์นะครับ 9.6 โอ้ แรงจัง
รอบนี้สกายขอแก้ตัวนะครับรอบเมื่อกี้นะครับออกตัวแรงไปหน่อยยกล้อนะครับรอบนี้เป็น run ที่2นะครับกับเจ้า CBR 1000 Triple R นะครับ
เปิดน้อยกว่านี้หน่อยเปิดแรงไป มาดูสกายครับ CBR 1000 2018 โอ้ยดี 10.734 เฮ้ยเวลาดี ดีลง
เป็นยังไงกันบ้างครับคลิปนี้สนุกไหมครับคลิปนี้ต้องขอบคุณคนดูทุกคนนะครับที่เข้ามาดูจนจบนะครับไว้ดูคลิปใหม่อีกทีนึงนะครับสวัสดีครับ